สบายดีครับสบายดีจ้ามุนี่ก็มาอยู่กับสองสาวลาวสับเนืออีพีหนึ่งของอของน้องตุกมุนี่สิผ้าไปใส่เวทหาป,ป้าปเป้เสื้อยู่กันเด้อมุนี่ปเป้เสื้อยู่นาทองเสื้อยู่นาทองเอ็นเดีวไปกลางคืนตอมีหมตัยบิดม่วงเนี้ยมันมีมีเด้ออีกมีเด้อกมีเวทตัวนี้อีก เออเบ็ดเสไปเราจะไปสอบหาเยื่อตามก่อนไปกันเลยไปคุณข,ขี้เดือนเนาะเอบอขออออออี้เดือนก่อนไปเลยเออทุกคนถ่ายไปเบื้องถา่ายติดตามหน่อ,อยเจ้อเด้อ นี้เขามาหวัดบอลถีมาสอกทีเดือนยูทีซ้ำงวหลืวซ้ำควายวันนี้นี่ำส,สองเดียวเลยวาดจาิตใจเ้าสูเกุดนี่จะเห็นเนี่ยแหละ นี่นี่แหละเอาไ้ตามวีเขายยื้ใส่เดือนเอามันใดเด้อไปกำลังเจอวายเขาเขาเอาใส่เดือนเอาเขามาซอกในที่เดือนนี้ในในนี้โวตัวใหญ่ซ้ำหนีกนะ็น่าจะพอแล้วเนาะเนิมนี่ วันนี้ก็ไปไปเบิ่งน้ำเดียวเลยว่าซื้อเวทิซิอแล้ววันเดินไม้ครับเป็นแนวเดินไปกันเลยตอนนี้เราก็มาหอดไม้แล้วาเพิ่งยวยวก่อนอยู่ไม้ หวยน้ำนิ่วลุมนี่เลยก็ตรงหน,น้าแล้วก็ฝไฟจะมาซื้อซื้อที่ฝไฟนี่เขาจะมาซื้อแบบนี้เป็นหวยน้ำตัวนี้ซื้อตอนนี้ลงไปลุม่มบนายซื้อเดียวเลยเดี๋ยวเดียวจะมาลุ่นน้ำกัน้นมาสิได้บ่องลงยาก เอาเตือนข้างก็เตือนหรอกปักข้างหัวมันห่อก็ ใไซ้ำนี้อ่ะส่เดือนจอนมันลงไปแบบนี้เลยหลายคนเหรอเจอวอวันนี้แหละแล้วจะมาลุ่นน้ำกันหอบที่นึงเหมือนหอบกลางคืนหอบที่สองแต่เหมือนหอบ ตอนเศร้าของคุณละ ạ. เราจะมาลุ้นนำกันเด้อบายเลยมาหมดเวลานาทีเขายืยามเบ็ดแุบนี่มาไยาวนิเดียวเลยุยลย่ีันนคือสุ่งอยู่บ่ละ่ะตัวเจ้าว่าใจล่ย หลังทีนึงลังดปอดเปื่อเยมเนีเสื้อีสองสามอันสุดรู้หรอ

Hmm. <laughs> ล้างสองกับเปิ้อันเดอร์อันนงัอ่ะสลามมีนี่ไปเกินลรอนีแล้วมาแล้ Ô, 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 cứ đi đại cứ đi đại yêu này. ôi chị cái dài nó. ไปตายจะสาร่าฮะยามเบสกี่ครันงเราบูไดมาไปรุ่นน้ำกันหลัสุดท้ายวันนี้เราจะมายามตอนเจ้าัสิไก่บ่ ป้าสองสามตู้เดียวนั่งใช้นั่งใช้เอ๊ะปูใดเป้าไม้นี่นะผมีป้าตายซาระามายามพงกั้นในวันนี้นะจังไปตอนเสาร์มาจังมายามน้ำเดียวอีก ว่าสิดได้ะ่บอมุยามขขากันก่อนไหนเดี๋ยวไปไมสบายดีตอนเศารามาอยู่กับมาอยู่ทีท้องไทยทองหน้าคือเก้าบรรยากาศงามๆพาไปยามด็กตอนเสาร์วันนี้นะไปกันเลย khá vô cái này để hầu cái bát hết mồ.

โอ้ยบิดเยือกงายมันการน้ำเส่าเนะเฮ้ยนนาสุดท้ายการเย็นเย็นแล้วหลอกพี่ดิโอ้กันนี่นะหนาลุกหนาลุกหนาลุกเดูอดเดือดเาลุกโอ้ ตัวไตัวตัวที่สองพันไปเนาะสองเนาะสองตัวสองตัวตัวที่สามเนยก็ ตรืนึงตังตนตนสายหนึ่ยูเฮงโหดชื่นคำไปลึกไปสามตัวมาไปยืนเนาะ พี่เขยืนอยู่ตรนีดนะยืนยืนยืนดูไล่เข่าเลยจ้ะ่ใครตัวไ้น,น,นว้าว้ว ปีไปเลยในมอโองต่ใจมาที่นี่ไปอ้ิตโตกิตโตหรอเต็มปากเต็มปากเลย

ตัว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 ื sure ้อนอโคิปูนี่โค่นปนี่มาไปุ่นนำกันตอนพึดเวทเหลวเนาะไปใส่ิมกองลงไปนี่ต็กี่ตะสองสามโตก็ได้กูเวทเหลาหรอไหมมาเพิ่งน้ำปลาเดียวจะได้ซ้ำดี โฟร์ไดยูเนาะกระโฟร์ไดฝนโอ้บรรยากาศน้ำเส่าวันนี้ก็ขอยทิคอร์โจซับหนีคลิปหนีมาเลยบรรยากาศดีๆฝากติดตามกดไลค์กับซองสาวลาวซับเนื้อเด้อบ๊ายบาย